เอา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  เอา เอาเอาแซกเอาจังเลยเอา เอาเอาเอาแล้วก็เอาเอาเอา เอา เอา มีกัดรากไม้แล้วเอาเอาเอาน่ากลัวมันเจออะไรจริงนะสิตรงไหน เอาเอาเอา เอาเอา โอ้โห โอ้โห เห็นไหมมีรู้ที่เลย โอ้เอาจังเลยโอ้โหเดี๋ยวลุ้นดูทีเดี๋ยวลุ้นทีเอามีอะไรไหม แป้ว <laughs> เอาดูเขาเร็ว อือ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 ซอยโอ้โหโอ้ดึงแล้วโอ้โหดึงแล้วเอาเอา เอาเอาเข้าแซกเอา โอ้ยแซกให้สุดยอดแล้วสิเฮ้ยมีอะไรวะในรูเฮ้ยเอ้ยมีอะไรในรูเฮ้ยเข้าไปดูอันนี้เข้าในถ้ำนะครับ แซกมุดถ้ำนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ